ครับ หลังจากยุคสามกษัตริย์แห่งล้านนาบ่เมินนานนะครับ จาวล้านนาเปิ้นก็เอาตั๋วหนังสือฝักขามนั่นแหละครับ ไปพัฒนาเป๋นอักขระล้านนานะครับ โดยก๋านเขียนอักษรธรรมล้านนาเป๋นเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็คือภาษาบาลีนั่นแหละครับ อันกว่าจะมาเป๋นภาษาจาวบ้านก็แถมระยะนึ่งนะครับ อันมันมีปัญหาอยู่ว่าบ่าเดี่ยวนี้นะครับ ตุ๊เจ้าตังหลายแหล่ในเมืองล้านนาเปิ้นบ่เฮียนบ่สอนกั๋นแล้วนะครับ มันเปิ้นไปหันไปเฮียนบาลีไทยกั๋นหมดนะครับ อันเพราะว่าก๋านเฮียนบาลีไทยนั้นน่ะ มันจะได้เปรียญ 5 เปรียญ 9 นะครับ หันก่อ ได้เปรียญ 9 มันก็จะได้เป๋นเจ้าอาวาสหรือตุ๊หลวงของวัดใหญ่ๆ หน้อยนะครับ อันได้เปรียญ 5 เปรียญ 6 เปรียญ 7 ก็ไล่กั๋นไปต๋ามลำดับนะครับ หันก่อ ตุ๊เจ้าแก่ๆ เปิ้นเอาไปนั่งวิปัสสนากั๋นหมดแล้วนะครับ บ่ได้เป๋นเจ้าอาวาสแล้วนะครับ หันก่อ มันก็เลยจะทำหื้อบาลีล้านนาของเฮามันสูญนะครับ หันก่อ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ มาจ้วยกั๋นอนุรักษ์นะครับ แนะนำก๋านเขียนก๋านอ่านภาษาบาลีล้านนาเบื้องต้นนะครับ หันก่อ เฮามาดูเลยนะครับ เฮามาดูเลยนะครับ หันก่อ ตั๋วบาลีล้านนานะ มันจะมีตั๋วซ้อนนะครับ หันก่อ ตั๋วซ้อน อันนี้มันตั๋วละนะครับ ซ้อนยะนะครับ มาเป๋นตั๋วนอกวรรคนะครับ หันก่อ ตั๋วนอกวรรค ห้าวรรคนั่นนะครับ มันจะมีเศษ ตั๋วเศษวรรคเนี่ย มันจะมีนอกวรรคเนี่ยนะ มันจะมีอยู่แปดตั๋วนะครับ ยะ ละ ละ วะ สหะ ละ อัง นะครับ ตั๋วยะเนี่ยเป๋นตั๋วตี้นึ่งนะครับ ละ ละ นะครับ เป๋นตั๋วตี้สามนะครับ ตั๋วละซ้อนตั๋วยะนะครับ หันก่อ ตั๋วละซ้อนตั๋วยะ มันซ้อนเป๋นหางนะครับ บางตี้เปิ้นก็จะซ้อนเป๋นไอ้แบบเอาตั๋วยะน้อยมาซ้อน ก็สุดแล้วแต่ มันก็บ่ฮู้อย่างเงี้ยได้นะครับ มันก็จะซ้อนกั๋นอย่างเอี้ยนะครับ หันก่อ เมื่อมีตั๋วซ้อนแล้ว ตั๋วตังหน้าตั๋วซ้อนเนี่ย มันจะเป๋นพยัญชนะต้นนะครับ ถ้าบ่มีไม้อย่างอื่นนะครับ ไม้กุ ไม้กิ อะหยังก็เสมือนว่านะครับ มีไม้ซัดอยู่ตังบนเนี่ย อ่านว่ากั๋นนะครับ ตั๋วละเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มของแม่ก๋นนะครับ แม่ก๋นนะครับ อ่านว่ากั๋นนะครับ ตั๋วซ้อนตั๋วลุ่มนี่ ตั๋วยะนี่ครับ มีไม้ก๋าก็อ่านว่ากั๋นยานะครับ หันก่อ กั๋นยานะครับ อันตั๋ว อันตั๋วเศษๆ นี่นะ หันก่อ ก็อ่านไปต๋ามนั้นนะครับ ตั๋วตี้มันบ่มีไม้ก็อ่านของตั๋วมันเองครับ นะ เนี่ย หันก่อ ละนะนะครับ แหม กัญญาละนะนะครับ หรือนะนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ท่านจะอ่านละนะหรือนะ ก็สุดแล้วแต่ ได้ทั้งสองอย่างนะครับ กาลี หันก่อ กัญญา กัญญานังนะครับ หันก่อ นังหรือละนังนะ กัญญานังนะครับ หันก่อ ก็แล้วแต่จะอันนั้นนะฮะ อันนี้ปาปะนะครับ หันก่อ อ่านเป๋นปาปะ กาลีนะครับ หันก่อ จะ ปาปะ ปะนะครับ หันก่อ ตั๋วนี้มันเศษ ตั๋วข้างนอกก็ตั๋วปะนะครับ ปะป้อมก็อ่านเป๋นปะนะครับ ปะกังนะครับ หันก่อ เฮาลองมาอ่านรวดๆ ดูนะครับ กัญญานะ กาลี กัญญานัง ปาปะกาลี จะ ปาปะกังนะครับ หันก่อ เขียนเป๋นบาลีไทยได้อย่างอี้นะครับ หันก่อ บาลีไทยเปิ้นก๋านซ้อนนะ เปิ้นมีจุดพินทุประดับไว้นะครับ หันก่อ จุดพินทุตั๋วละซ้อนตั๋วยะนะครับ หันก่อ เปิ้นจะมีจุดจุดพินทุประดับไว้นะครับ หันก่อ ก็ซ้อนกั๋นแบบเทียมๆ นะครับ ก็อ่านว่านะครับ เฮาจะอ่านเป๋นกำเสียงกำเมืองนะครับ วันนี้นะครับ หันก่อ กัญญานะ กาลี กัญญานัง ปาปะกาลี จะ ปาปะกังนะครับ หันก่อ อันถ้าท่านอ่านไอ้แบบบาลีเมืองกับบาลีไทยบ่เข้าใจ๋นะครับ ก็อ่านไอ้บรรทัดตี้ 3 นี่นะครับ ได้เขียนไว้เป๋นภาษากำอู้ของภาษาล้านนาเจียงใหม่นั่นนะครับ ไตยวนนะครับ หันก่อ ท่านอ่านไปต๋ามหลักภาษาไทยนะครับ ท่านจะได้สำเนียงเจียงใหม่ไตยวนไปเลยนะครับ หันก่อ กัญญานะ กาลี กัญญานัง ปาปะกาลี จะ ปาปะกังนะครับ หันก่อ แปลว่าอะหยังนะครับ แปลว่า ผู้ทำกรรมดีย่อมได้ฮับผลดี ผู้ทำกรรมบ่ดีย่อมได้ฮับผลบ่ดีนะครับ หันก่อ อันเขียนเป๋นภาษาล้านนาจาวบ้านได้เลยนะครับ ภาษาล้านนาจาวบ้านบ่าเดี่ยวเปิ้นเขียนกั๋นอย่างอี้นะครับ หันก่อ ไอ้รุ่นแรกๆ มันบ่มีไม้เยาะไม้ซัดนะครับ หลังจากไอ้ยุค ตี้มาเป๋นไอ้อักขระ ไอ้ธรรมล้านนาแล้วแหละ ตี้บ่เขียนบาลีแล้วนะครับ มันก็จะต่อมาก็จะเป๋นยุคตี้บ่มีไม้เหยาะไม้ซัดนะครับ อันต่อมาก็รุ่นหลังๆ นี่มันจะมีไม้เหยาะไม้ซัดแล้วนะครับ หันก่อ ก็จะได้อ่านหื้อมันถูกต้องต๋ามสำเนียงนะครับ หันก่อ ก็อ่านว่า ผู้ทำกรรมดี ย่อมได้ฮับผลดี ผู้ทำกรรมบ่ดี ย่อมได้ฮับผลบ่ดีนะครับ หันก่อ เขียนไว้อย่างอี้นะครับ เฮามาทบทวนภาษาบาลีล้านนาแหมกำนะครับ อ่านว่า กัญญาณกาลี กัญญาณัง ปาปะกาลีจะ ปาปะกังนะครับ ครับ ก็จ้วยกั๋นศึกษานะครับ ศึกษาเฮียนอ่านนะครับ เขียนอ่านหื้อมันจ้วยอนุรักษ์กั๋นไปนะครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ